สวัสดีครับเอาใจเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห ดูเธอ มองอยู่ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนเดียวผู้ชายที่อาจพอสงสารอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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  นะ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  ถ้าฉันตายคนนี้ฉันจะเข้าไปเอง เรามัวแต่เองแต่รังรอ ช่วยเรื่องก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกใจให้ฉันอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากเรา ทักเธอก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ช่วยเรียกร้องหน่อยชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ เอาในด้านซ้ายขอเสียงหน่อยแล้ว ด้านขวาขอเสียงหน่อยแล้วทุกคนพร้อมกันสุดยอดน่ารักมาก อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ แค่นี้ร้องนะ ชัวชัว ยา ชัวชัว วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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 ว้าวนะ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 โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ นะฮะ ยินมาก็เขินเลยนะฮะ อ่ะก็เพื่อไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาเนาะอยู่บนเวทีคนเดียวมันก็รู้สึก เขินๆยังไงไม่รู้นะครับ เพิ่งเห็นแม่น้อยครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ คุณแม่ ขออนุญาตเด้อ อันยืมลูกไส้คุณแม่มาเล่นน้ำแน่เด้อ โอเคนะ ขอเชิญพี่โตโน่ครับ Hello.
Hello.
Yeah.
I miss you.
Yeah. No, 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 no. Today we will not say that I miss you. I will say that crazy I miss you. บ้าคิดถึง โอเคนะ
อย่าเราว่าอย่ามากดีกว่ากลัวพี่มาเขาหมั่นไส้
เอา อ๋อพี่โจพี่มาพี่เพชรสวัสดีครับสวัสดีครับ หน้าตายังยืนยงคงกระพันเหมือนเดิมนะครับ พี่มาก็สวยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
พี่เพชรนี่หล่อขึ้น
นะครับเอาแล้วพี่โจล่ะ
เซ็กซี่เหมือนเดิม
พี่โจเซ็กซี่ยังไง ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่รู้สึกเป็นคนที่มีเซ็กแอปเพียล
เดี๋ยวโอ้โห
ตอนอยู่ในบ้านเล่นเราไปเยอะเราเอาคืนซะบ้าง
ตอนนี้คอมเมนต์เราไม่มีผลแล้วเนาะ
ไม่มีผลไม่มีผล
เราชินชาแล้วนะครับเราชินชากับการโดนคอมเมนต์มาเยอะแล้วนะฮะ
ครับเพราะว่าจริงๆด้วยออกมาจากบ้านโดนด่าหนักกว่าเดิมอีก
ครับ
ครับผม
พี่เพชรครับพี่เพชรไม่มีสิทธิ์ว่าลิศนะครับวันนี้ ลิศมี พี่ลิศสามารถแชร์พี่เพชรได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ได้นะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ลิศอย่าไปแฉพี่เพชรมากเดี๋ยวพี่เพชรเขาแฉพี่ อย่า
อ๋อไม่ได้
เพิ่งใจเย็นใจเย็น
โอเคครับเราไม่มีอะไรต่อกันนะครับ
ครับครับผม
ครับ นะ
วันนี้เสื้อเขียวมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ วันนี้พูดถึงก็ดีใจมากนะเพราะว่าตั้งแต่มาตั้งแต่เช้าแล้วครับผมก็เจอ
ครับ
กันทุกคนตั้งแต่ไปเดินพาเหรดก็เจอไปร้องเพลง
วันนี้ทำอะไรเยอะมากเถอะนะฮะตั้งแต่เช้าเดินพาเหรดใช่ไหม
ตอนนี้ทำทุกอย่างเหลืออยู่อย่างเดียวคือขัดห้องน้ำเนี่ย
อันนั้นไม่ต้องทำนะครับ
เหรอ
พี่โตโน่ของผมนะครับเหนื่อยมาก
ครับ
ขอโทษ อัน นี้หลุดจริงๆ ขอโทษ โอ้หมายถึงว่า พี่โตโน่ของพวกเรานะครับวันนี้แบบว่า เหนื่อยมากจริงนะครับเดินพาเหรดตอนเช้าก็เป็นอะไรนะคทากร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้สู้ ดัมมิเชียน
ดรัมเมเยอร์ อันนั้นมันสุนัข
ครับผม
มันคนละอันกันเป็นดรัมเมเยอร์เสร็จปุ๊บก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เวทีกลาง
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็วิ่งมาเล่น ซิทคอมต่อที่นี่นะครับสปิริต
ครับ ส่วนลิศก็นั่งกินบะหมี่อยู่หลังเวทีนี้ ครับผมยิ้มแย้มมีความสุข
โอ้โห โอ้ยพี่
เอาละนิดผมว่าร้องเพลงดีกว่า
ฮะ
แต่ว่ารบกวนอะไรหน่อย
อะไรพี่
คือว่ารู้สึกว่า
เดี๋ยวพี่ไปบอกเขาเงียบก่อนไหม
ผมจะบอกอะไรให้นะ ตอนแรกน้องผู้ชายสองคนร้องเนี่ยร้องเพราะมากเลย
ครับ
แล้วพอน้องผู้หญิงขึ้นมาร้องเนี่ยน้องเขาก็ร้องเพราะมากคือผมรู้สึกว่ามันกินใจผมมากเสียงของน้องผู้หญิงคนนั้น ครับ
โอ้
แล้วก็น่าเห็นใจตรงที่ว่ามีขบวนพาเหรด
พี่
เข้ามาอีกแต่น้องเขาก็ยังร้องได้ดีขนาดนั้นเป็นผมผมให้ชนะนะ ครับผม
เดี๋ยวพี่ ลิศร้องเพลงกับพี่มา3 ปีแล้วพี่ยังไม่เคยบอกว่าลิศร้องเพลงกินใจพี่สักครั้งเลย ทำไมอ่ะ เสียงลิศไม่ดีเหรอหรือว่าลิศโชว์ไม่ดีอะพี่
ลิศที่ว่าเราร้องเพลงดีกว่า
อ๋อ
ร้องเพลงดีกว่าแต่ว่าเพลงนี้มันต้องการพ็อป มันต้องมีพ็อปลิศอย่าเพิ่งลงได้ไหม
มา พออะไร
พ็อปช่างกันเถอะเอาเป็นว่าเห็นเขาคุยกันพี่ครับขอเก้าอี้สักตัวหนึ่งครับผมเอาอี้สักตัวหนึ่ง
เดี๋ยวคุณจะทำอะไรคุณถามผมไหม
ลิศคือว่าเสียงเราอะไม่มีแล้วแต่ว่าเราอยากจะร้องเพลงนี้ ลิศนั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
โชว์ เดี๋ยว ชอบทำอะไรไม่ได้บอกอะไรไม่กล่าวอะไรก่อนเลย
หลายๆ ครั้งนะครับที่เจอกันตามหลายๆงาน เวลาที่แฟนคลับไปไหนก็ตามจะต้องมีการคอยกัน
ครับ
เพราะว่าเขาน่ารักมากนะเราก็ต้องคอยดูแลการ์ดก็ต้องคอยดูแลซึ่งเพลงนี้ผมคิดว่าสามารถแทนความรู้สึกของพวกคุณทุกคนได้ลองฟังกันดูนะครับผม
ฮัลโหลสาบานนี่ไม่ได้นัดแนะกันมาก่อน
จะบอกเธอยังไงดีนะว่ามีคนเขาคิดถึงว่ามีคนเขาเป็นห่วง อยู่ใกล้ๆไกล แค่จะบอกจะคุยกันบ้างไหม เพราะใครๆก็รุมล้อมฉันก็เพียงได้แค่มองส่งยิ้มให้เธอไกลไกล อยู่ที่ไหนหัวใจก็คิดถึง ไม่เคยหึงหรือหวงไม่อิจฉาคนใกล้เธอ แอบภูมิใจทุกครั้งที่เห็นหน้าเธอ อยากส่งยิ้มให้เธอทุกวันช่วยด้วยเด้อเอ้าคนน่ารัก ฉันขอรักเธอ ได้ไหม เธอไม่รู้ไม่รัก แค่มีเธอในใจ ก็พอใช่ไหมเสื้อเขียว เพลงนี้เป็นเพลงแทนใจของพวกเขาเลย รวมพี่ไปด้วย น้องรัก มือขวามือขวา สวยๆเร็ว เขาไปเรียนไกลอะฮะ ใครเรียนมอหัวใจก็คิดถึง ไม่เคยหึงหรือหวง ไม อิจฉาคนใกล้เธอ แค่ชื่นใจ ทุกครั้งที่เห็นหน้าเธอ อยากส่งยิ้มให้เธอ ทุกวัน น่ารักใครๆก็คงอยากรักถ้ามันไม่ผิดมานักฉันขอรักเธอ ได้ไหม เธอไม่รู้ไม่รัก แค่มีเธอในใจ ก็พออีกรอบหนึ่ง คนน่ารักใครๆก็คงอยากรักถ้ามันไม่ผิดมานักฉันขอรักเธอ ได้ไหม เธอไม่รู้ไม่รัก แค่มีเธอในใจ ก็พอ แค่อยากมีคนน่ารัก รักสักคน ขอบคุณมากครับขอบคุณ
โนริตูมตามและโนตครับ เชิญเชิญเชิญขึ้นมาแล้ว โอ้ย come on come on โอ้ คุณพี่ครับ ชอบกระจีบก็ชอบกระจีบก็ทำได้นะทำได้นะจุดนี้นะ
คืนนี้ผมจะไปเลี้ยงข้าวพี่เพชรครับผมครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมหูฉลามสักคำนะโอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ
ขอบคุณครับ
เอาละเอาละโอ้ยคนอีสานเต็มเวทีเลยไหมฮะ
ไม่
วันนั้นเป็นไงบ้างวันนี้มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมเวทีนี้อีกทีหนึ่ง
โอ้ยดีใจอยู่แล้วครับต้อง
ดีใจนะ
ดีใจมากๆเพราะว่า
ตูมตามครับเมื่อกี้พูดไทยหรือพูดอีสานครับ พูด
พูดไทย
อยู่ภาคกลางพูดไทยให้ชัดด้วยนะครับ
โอ้ยมันสิมันชัดอีหยังอยู่แต่น้ำซุปนี่นะ เว้ย
บักนี่นี่แม่ว่าภาษาอย่างนี้
ขอโทษนะครับคนอีสานคุยกันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
พี่ๆคะคราวหน้าขึ้นซับไตเติลให้ด้วยนะคะ พอดีว่านุ่นอยู่บนดอยอะค่ะ
อ๋อ
เอาละวันนี้ได้มามอบความสุขให้กับชาววันเดอร์แลนด์นะฮะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เช้าเลยโตโน่
ครับ ครับก็มีความสุขมากครับครับผมก็ทำเต็มที่ครับเพราะว่าไหนๆพี่สามคนเขาก็เลือกเรามาแล้ว
อ่าฮะ
เรามีหน้าที่ทำให้คนเขามีความสุขเราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะมีอะไรจะฝากกับเกี่ยวกับน้องๆที่จะมาสมัครเดอะสตาร์9ไหมพวกเราทั้งสี่คนอลิสก็ได้
คิดถึงเหินฟ้านะครับ ครับเหินฟ้าคนแรกที่มาร้องเพลง
คนแรกใช่ไหมเขาบอกว่าเขานอนห้องเดียวคุณ
ครับคิดถึงเขาคิดถึงครับก็ดีใจที่ได้เจอกันอีก
อ๋อ คิดถึงไม่เอากลับบ้านไปด้วยเหรอครับ
คนไม่ใช่ข้าวหมูกรอบ
เอาล่ะขอบคุณมากๆที่วันนี้มาสร้างความสุขให้พวกเรานะครับผมรุ่นพี่เดอะสตาร์ครับผมโตโน่ฤทธิ์นนท์และตุ้มต
ครับ ผม
ขอบคุณครับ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 
าม ขอบคุณครับขอบคุณครับครับเอาล่ะ ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วฮะที่เราจะได้ทราบกันว่าวันนี้ใครจะได้ครองตำแหน่งเดอะสตาร์คนที่ 4 ของ Wonderland ขอเสียงปรบมือให้กับ3คนสุดท้ายของการแข่งขันภาคพิเศษในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว